สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาดึงรถ 4x4 ครับ 4x4 คันนี้ก็ลงครับ รถผมครับ ไปแล้วครับ นี่บ่ครับ จักเฮ็ดแนวใดบาดนี้ ไปทั้งสองคันแล้วมาดึงเขากับตู่เจ้าก็ไปนำกันครับบาดนี้ โอ้ย งานเข้าแล้วครับบาดนี้ ขึ้นได้บ่บาดนี้ครับ สภาพ เละครับงานนี้ พี่น้อง คันสิมาดึงก็ไปขี้แล้วครับพี่น้อง ยังบ่ถึงรถผมเลย ล่มก่อนอยู่ละ
รถเกี่ยว บ่มีรถเกี่ยว
หมดท่าพี่น้องเอ้ย บาดนี้ล่มนำกันหมดล่ะ เอาครับ เนี่ย มาดูครับ จะขึ้นไหมครับ คันแรก เรียบร้อยครับ ขึ้นแล้วครับ คันแรก พี่น้องครับ รถผมบืนลงไฮ่นาครับ มุ่นมัดครับ ป่าเข้าเขา พี่เอารถยนต์ขึ้นก่อนครับ คันนี้ก็เสียวอยู่ครับ คันพุ้นก็ล่มแล้วครับ ตายครับแบบนี้ ครับ เข้าแล้วครับ สวยๆ ครับ พังหมดแล้วครับ เดี๋ยวนี้กำลังพิจารณาจะเอารถยนต์ขึ้นครับ ก็ 47 ของเราก็จมเหมือนกันครับ 47 เราไม่มีทางจะออกแล้วครับ ยังไม่ขึ้นเลยครับ ทั้งรถยนต์ทั้งรถไถครับ ป่าเข้ามุ่นอุ้ยปุ้ย ยังบ่ขึ้นเลย ป่าเข้ากับมุ่น ล่มหมดกับทุกคันครับ ยังไม่ขึ้นเลยครับ รถยนต์ยังอยู่ไฮ่นาเลยครับ ตอนนี้ป่าเข้าอยู่ครับ สามคันนะครับ รถไถดึงครับ ดึงลง ถ้าจะขึ้นบ่ขึ้นครับ ทางมันบวมครับ ตอนนี้ก็เวลาทุ่มกว่าแล้วครับ ครับ ตอนนี้กำลังดึงรถยนต์ขึ้นจากถนนครับ ขึ้นบานนี่ ครับกำลังขึ้นถนนแล้วครับ น่าจะมีความหวังจะขึ้นได้ครับ มีความหวังแล้วครับ
เดี๋ยวว่าเขายุบ
ตอนนี้ดึงขึ้นมาบนถนนได้แล้วครับ สำหรับรถยนต์ ก็ ทางออกก็อีก เกือบ500 เมตรครับจะถึงถนนใหญ่ ทางมัน เละหมดแล้วครับ ตกถนนอีกแล้ว ลงข้างทางนี้แล้วครับ มาแล้วครับกำลังออก จากที่นาแล้วครับช่วงนี้ ครับทีนี้ครับให้รถยนต์ถอยเองครับทีนี้ ขึ้นมาจากตมได้แล้วครับ เอาครับ ความประมาทครับความประมาท 4x4 มานาครับ ล่มครับ ขนาดรถไถก็ต้องได้3คันครับมาดึงครับ ผมมาบอยากพากเลยครับ น่าจะได้แล้วครับทีนี้ ขอบคุณครับที่รับชมครับขึ้นได้แล้วครับกลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ